เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Pcn TV นะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่ากิจกรรมอะไร
Don't underestimate me.
เข้ามานะครับก็อย่างที่เห็นเลยก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับคือเขาจะให้เราแลกเอาชุดหรือรางวัลอะไรต่างๆนะครับนี่ครับชุดนี้ครับผมเพิ่งได้มานะครับนี่นะครับชุดที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สวยดีนะครับแต่ไอเพนกวินอะไรนี่ก็ไม่ใช่นะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับ นี่คือกิจกรรมมาเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับนี่คือเล่นห้าเกมนะครับผมเล่นไปแค่สามเกมก็จะ ได้กระทะนี่นะครับลองถือดูครับ นี่ก็สวยดีนะครับก็ สวยดีครับ แล้วก็นี่ตัวอย่างครับเราจะได้ท่านี้นะครับท่าฟรีนะครับ จี เอ็ม แจกฟรีนะครับนี่นะครับก็เท่นะครับ และนี่นะครับคือเราจะได้ล็อกอินเก็บเพื่อจะไปแลกชุดนี่นะครับ นี่นะครับในตรงนี้นะครับอย่างละสามนะครับ นี่นะครับคือนกอินทรีก็ โคตรสวยครับสีม่วงด้วยครับ ก็ มีแค่นี้นะครับกิจกรรมฟรีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งผมเล่นไปเยอะมาแล้วนะครับ นี่ผมยังไม่เก็บแลกเอาเลยนะครับเพราะว่า ผมขี้เกียจเล่นครับผมเพิ่งมาเล่นได้สองวันเองนะและกิจกรรมมีนี่นะครับก็ นี่นะครับคือเวกเตอร์ กูนะครับ เราไปดูนะครับ นี่ครับ damage หนึ่งระยะสองนะครับซึ่ง เวกเตอร์น้ำแข็งกับ ลาวานี่ก็ ออกมาแล้วนะครับในเซิร์ฟอินโดนะครับผมก็ได้เข้าไปเล่นแล้วออกมาก่อนเซิร์ฟไทยอีกนะครับก็ สวยนะครับสวยเลยนะครับก็ skin นี้ก็ โหดนี่นะครับเวลาถือ โคตรเท่เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็เติมนะครับก็ ไม่ห้ามกันนะครับ นี่ก็จะเป็น กิจกรรม แววตาแห่งสว่างนะครับซึ่งให้สุ่มเอานะครับก็จะเป็น สายฟ้าออกจากเส้นตานะครับนี่ก็คือท่าใหม่เองนั่นเองนะครับ ให้เติมเอานะครับ นี่ครับก็กิจกรรมมาเยอะมากเลยนะครับ นี่ให้เติมหนึ่งบาทนะครับหนึ่งเพชรนะครับพูดผิดนะครับ นี่ ได้บัตรนี่นะครับท่าใหม่นี่ครับ นี่ครับแบกกระทะมาฟาดนะครับ วิโคตรสวยอะครับดูครับ สวยเกิน นี่นะครับก็ชุดนักฟุตบอลนะครับ นี่ก็คือให้แลกคาตานะนะครับหรือ ตัวละครอะไรก็ได้นะครับนี่ก็บัตรสร้างห้องก็มีนะครับ นี่นะครับคาตานะเล่มนี้ครับ สีฟ้าเลยนะครับก็ สุดจริงๆครับก็เท่เกินนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีให้แลกมากมายเลยนะครับ ในกิจกรรมนี่ก็ได้แลกชุดนะครับ ก็สุดยอดจริงๆนี่นะครับ เหมือนคล้ายๆชุดจีนอนนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับก็จะ มีให้แลกมากมายนะครับ สามสิบเราก็ได้ skin นี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ ถ้าสายเติมนี่มีแล้วทุกคนนะครับ นี่ครับ ปืนสายเติมนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ ชุดแต่งงานนะครับ มีปืนนี่ก็คือเป็นปืนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ถือว่า โหนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องคนของฉันนะครับ ก็ จี เอ็ม บอกว่าอย่างนั้นนี่ก็เป็น เอ เค ก็สวยดีนะครับ แต่ skin ไม่ ค่อยอะไรอะไรปานนั้นนะครับ นี่นะครับก็มี เยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะครับ ชุดได้ฟรีก็สวยนะครับ ก็เข้าไปดูเลยนะครับ นี่นะครับก็ จะมีอะไรมากมายให้เห็น มากมายหลายตานะครับ ก็ สุดจริงๆนะครับ
Don't underestimate me.
เพชรผมก็ไม่พอนะครับ ถ้าผมจะเลือกเอาออกนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ ระยะนะครับ ก็อันนี้ก็ระยะ อันนี้ผมก็มีแล้วนะครับ ผมก็จะเอาออกเลยนะครับ skin นี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะได้นะครับ ผมก็ออกเลยนะครับ นี่นะครับเก้าเพชรแต่ผมมีแปดเพชรเองนะครับ นี่ครับ มาดูครับผมไม่ได้เติมนะครับ มาดูบัตรนะครับ นี่ นี่ครับคือ ใช้งานได้เมื่อเพชรเกินแปดร้อยแล้วจะได้รับ ลดราคาเพชรแปดสิบ ใช้ได้เฉพาะในร้านค้านะครับ นี่ครับมีหกใบนะครับ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยนี่นะครับคูณแปดสิบแปดใช้ได้ไม่เกินเนี่ยใช้ได้เฉพาะในร้านค้าเหมือนกันนะครับลดได้ร้อยเพชรนะครับ ก็ สุดยอดนะครับ ก็ นี่ผมก็ได้มีสี่สิบเก้านะครับ บัตรเพิ่มนะครับ มีนะครับ อันนี้มันจะให้แลกเอาตัวละครนี่นะครับ ก็ลองเปิดดูครับ เอา อ๋อ ให้เลือกเอาเหรอครับ โมโค ผมขอเอาบัตรเพชรหน่อยแล้วกันนะครับ ผมขอเลือกบัตรเพชรนะครับ เพราะว่าโมโคผมมีแล้วนะครับ
Don't underestimate me.
ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Pcn TV ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคนที่ชอบเติมก็สามารถเติมได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ในเซิร์ฟไทยเราก็
Don't underestimate me.
สู้เซิร์ฟอื่นได้ครับ แต่ก็สุดยอดมากเลยครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ